ได้อยู่แล้ว
อยู่แล้วติด
มีติดอมแล้วอมแล้วอมแล้วได้แล้ว
สามทีนี้
เอา
อยู่แล้ว
อยู่
ปักเรียบร้อย
ได้อยู่แล้ว มันอมแล้วนะ
<laughs>
จะเข้าพุ่มให้ได้เลย
จะเข้าพุ่ม
แน่ไงลงไม้แรก
เขามาที่หลังนะ
เออมาที่หลัง
เขามาที่หลังนะ
เฮ้ยกระมังกระมัง โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
อยู่
ขึ้นบ้านเลย เข้าป่าไม่ยอมออกด้วย เรียบร้อยครับไม้แรกหลุดไปแล้ว สวัสดีนะนักตกปลานะครับ นี่ก็มีเวลาว่างนิดหน่อยช่วงบ่าย มาลงซ้ำหมายช่วงนี้น้ำขึ้นนะครับหมายที่มาคลิปที่แล้วก็ ลงไปได้พักหนึ่งดึงไปนะครับ จังหวะช่วงน้ำขึ้นน้ำท่วมป่าอยู่ข้างหน้าเราก็ปลาเข้ามาใกล้ก็ปึ๊บเรียบร้อย พันเอาไม่ได้ครับ แต่ก็กินไวอยู่ครับลงไปครึ่งไม่ถึงครึ่งชั่วโมงดี ก็เดี๋ยวลุ้นต่อ ระหว่างรออาจารย์ตักนะฮะมีก็นั่งตกกับคุณลุงสองท่าน ตรงนี้น้ำขึ้นเยอะมากนะครับโขดที่เรานั่งตรงนี้ น้ำขึ้นมาเต็มหมดแล้วนะฮะ ก็ ค่อนข้างจะปลาขึ้นลำบากนิดนึงครับมันท่วมหญ้าเข้ามาปลาก็พันกอหญ้าหมดเลยนะฮะเจ้าพระยาช่วงนี้ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อฮะรอทีมงานด้วย มาแล้วครับแต้มแรก โอ้กดบันทึกไม่ทันเลยครับ กดยาวมาก ลากออกนึกว่าปลาใหญ่ ก็ แก้เขินได้ฮะ ตัวแรกหลุดไปก็ ตัวนี้เอาคืนได้หลุมเดิมเลยฮะตีแป๊บเดียวก็ดึงกระหน่ำแล้ว รอลุ้นต่อครับลุ้นต่อ ไปแล้วรอลุ้นลุงไม้นี้
เฮ้ย
ใช่แล้วลุง ล้าเหรอ น่าอยู่จังนะเมื่อกี้ อยู่แล้ว
อยู่
จับไป อยู่แล้ว
อยู่
เรียบร้อย
ดึงเลยหมุนเข้าหรือเข้าต่อ
โอ้หลุดนั่นแหละอ๋ออยู่ ว่าหลุด
หรือเข้าต่อดึง
ปล่อยมันออกยาวก็เดี๋ยวมันมาสู้ข้างหน้า กลัวสู้ข้างหน้าลุง
นะ
อยากให้มันสู้ข้างหน้า โอ้โหแก๊งเดิมเลยลุง โอ้โหพันลุงสองเส้นเลย พันของลุงอันนู้น ของลุงสองเส้นเลยนะ เฮ้ย หลุดไหม หลุดไหม ดำแม่งเลย
ดำเลยนั่นแหละ
เรียบร้อย บอกปล่อยมันวิ่งยาวๆไปเลย ย่อ แต้มสองครับ มาฮะแต้มสอง ก็มัน45 ทีสองตัวนะครับหลุดไปตัว ก็มีเวลาไม่มากครับวันนี้พยายามเร่งทำแต้มไม่ได้พูดเยอะ เปลี่ยนเหยื่อตีเปลี่ยนเหยื่อตีอย่างเดียวเลยนะครับเดี๋ยวลุยต่อสักพักหนึ่งก่อนกลับร้านนะฮะ จะเชื้อล่ามาอัดไป3 ไม้ได้มัน2 ตัว ลุยต่อครับ มาแล้วครับเจ้าของหมาย จากคนไม่ตกปลา
โดนป้ายยาเข้าไป
เมื่อวานไปจัด อุปกรณ์ที่ร้านมาครับร้านลุงจ่าฟิชชิ่ง นี่เป็นชุดหมาป่าแฮปปี้มิล คันเป็นคันหมาป่าแมมมอสนะครับก็ลอกเป็นลอก 835i จากร้านไหนนะ
ลุงจ่าฟิชชิ่งครับโดนบังคับ
วิ่งมึงพูดอย่างนี้กูเสียหายหมดเนี่ยมาบุกบังคับอะไร
เฮียพวกกันนะครับจะไปซื้อร้านอื่นก็จะเกรงใจเฮีย
คุณขี่ไปจอดที่ร้านเองนะ นี่ผมแถมเอ็นให้ม้วนหนึ่งด้วยเนี่ย
เร็วๆพอได้แล้ว
คือกู มาบ้านมึงกูต้องผูกเบ็ดให้มึง
ใช่
เมื่อวานไปร้านกูกูต้องขึ้นสายให้มึง
ถ้ากูทำไม่เป็น
มึงนั่งดูก่อนไหมวันนี้
เฮ้ยไม่เป็นไรขอคว้างสักหน่อยเดียวพอ
โอเคโอเค นี่ตีเบ็ดครั้งแรกของประหลัดอ้น ป้าบก็ให้โอ้โหห่างไป3 เมตร สวยแล้วสวยแล้วลุ่งแน่กับวงการนี้
ถ้าน้ำมันยังอยู่อย่างนี้นะแต่พรุ่งนี้อยู่แน่เพราะกูดูแล้ว
พรุ่งนี้ประมาณนี้แต่กูว่าไม่แน่ถ้าไม่มีอาทิตย์ถ้าไม่ฝนไม่ลงก็
วันอาทิตย์ไม่รู้
เฮ้ยนี่
ซ้ายตัวซ้ายตัวซ้ายตัวแล้วซ้ายตัว
อยู่ไหมครับ
ดูสิ
ค่อยๆเดินค่อยๆ
ย้ำเหลือเกินย้ำเหลือเกิน
ได้อีกแล้ว
ค่อยๆเดินเดินค่อยๆเล่น
นี่ขึ้นตรงนี้แหละ
ไม่ต้องรีบปลาเล่นใจเย็น
นี่
ตกปลาใจเย็น
ตี
นี่ฟังอาจารย์ฟังอาจารย์ติ๊กฟังอาจารย์ติ๊ก
ตกปลาใจเย็นค่อยๆลากไปเลย
ขอซื้อคำนี้ได้ไหมเอาดึงลากขึ้นไปเลย
ดำ
ให้จ่าจับ
เป็นไง
เชื้ออยู่ในถังหัวเชื้อหัวเชื้อ
แม่เจ้า นู่นหัวเชื้อขวดเขียวนะ
เฮ้ย เดี๋ยวติด แดงด้วยแอลกอฮอล์ เอาไม่เห็นหน้า
เนี่ยดูดิ
เริ่มเย็นเริ่มชุลมุนนะ
เริ่มลากมาใกล้ๆหน่อยดีกว่าเฮียยาวไป
เริ่มเย็นเริ่มชุลมุนไหม เริ่มเย็นเริ่มชุลมุน
ลากมาใกล้ๆหน่อยครับ
เจ้าของหมายฮะ กูคุยกับเขาดีๆเดี๋ยวเขาไม่ให้มา บรรยากาศดีมามืดเลยครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาเนาะ
อันนี้ป่ะ
พรุ่งนี้มาใหม่นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่แต่พรุ่งนี้กูไม่อยู่
คุณ
นี่ไงมันติดกันเอง
พาเพื่อนมาได้ไหม
<laughs> แต่มึง กี่คนเลยเฮีย20ไม่เอานะ
คือหมายนี้จริงๆมันพื้นที่ส่วนตัวนะครับทางลงก็เลย ไม่ได้ปักหมุดให้นะฮะต้องเข้าใจนิดนึงนะครับมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวเขานะครับ
โอเคเพื่อนโชคดีพรุ่งนี้เดี๋ยวเมียด่า
ไม่งั้นเดี๋ยวจบ โอเค ขอบคุณมากในการอนุเคราะห์หมาย
รีบกันเลย แต่อีก 3 ตัว
ไปครับได้เวลา
6 โมงครึ่งฝนมาเรียบร้อย
คลิปอาจจะ ไม่ค่อยปฏิปต่ออะไรเวลาน้อยครับเดี๋ยวต้องรีบกลับร้านนะฝนก็เริ่มมาแล้วไปครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ